อ๋อย มีน้อยเหียนแต่ครับ มาครับ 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 ตำมดส้มมดแดงครับผม มดส้มมดแดงนี่ก็ไปซื้อมานะครับเนอะบัตตันเปิ้นครับ ได้มาอย่าสองถ้วยเนาะ อันนี้สี่สิบบาทนะครับ กรู ของมันหายากนะครับเนาะ อยู่ปลายไม้ปลายตอพวกนะครับเนาะ กว่าจะได้มานี่ นี่ผมก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับ อันนี้บัจเจน้ำสมุนไพรนะครับ วางนี่ทายานะครับเนาะ อันนี้เป็นน้ำต้มสุกครับ เดี๋ยวมาใส่ตำมดแดงของเฮานะครับเนาะ เครื่องปรุงก็จะมี หอมเตียม พริกแห้งคั่วบัดท่าใส่หลายนะครับ เมนูนี้มันเหมือนแป้พริกเนาะ ผมใส่ไปสามเม็ดครับ สูตรเอาอย่างมากินแรงผมใส่ขิงตัวเนอะ เกลือชูรสต่ออันละครับ ใส่ในครกตำแล้วๆเลยเนาะ มดส้มมดแดงนะครับ ผมก็เอาไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เอาใส่ลงไปเลย บ้านผมฮ้องว่ามดแดงนะครับ ใครจะฮ้องว่ามดส้มก็แล้วแต่ท่านเนอะ อ๋อย มีน้อยเหียนแต่ครับ <laughs> ขอดให้หมด เอาให้หมด เสียดาย แป้ง จากนั้นก็ตำก็นูดเบาๆเนอะ น้ำอุ่นต้มสุก ใส่ลงไปเลยครับ จิ้มรส เอาจนจับปากจับเฮา ต้นหอมกับผักป้อม ซอยหยาบๆใส่ลงไปเลยครับ มาครับ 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 มาจิ้ม ตำมดส้มมดแดง สูตรเอาอย่างมากินแรงด้วยกันครับ มดแดงสี่สิบนะครับเนาะ อืม สูตรนี้ใส่ขิงนะครับ หอมมากครับ มดแดงสี่สิบเนาะ ไปซื้อบัตรตันเพิ่นครับ ได้มาสองถ้วยน้อยๆนะครับเนาะ ของมันเกรียมครับผม กับ ผักขี้เหล็กลวก ผักขี้เหล็กต้มเหมาะ จะลวกไม่ใช่ครับ จะโอ๊ตกับกว่าภรรยาผมพอกินนะครับเนาะจำเอาครับ หอมขิงครับ เผ็ดหน่อยๆเนาะ เหมาะ ผักขี้เหล็กลวก กะหล่ำก็เอามากับนะฮะ อืมเหมาะ ยอด คุ้มครับ ถือว่าล้ำเลยถ้วยสามบาทนะครับ ถ้วยอันไหนครับ น้อยๆอ่ะ น้ำจิ้ม กับใบบัวบกเนาะ คนเมืองเขาห้องว่า พักอย่างครับ พักนอกนะครับเนาะเหมาะ เมืองกันแต่ครับ ถ้าไข่มดไข่มดแดงมดส้มนี่ถ้ามันเตงแหมกันมายังขึ้นนะฮะ บ้านผมห้องว่าไข่มดแดงนะครับเนี่ยบางท่านอาจจะห้องว่าไข่มดส้มนะแต่บ้านผมอะห้องว่าไข่มดแดงเนาะ เหมือนทางอีสานเลยครับ อืม อืมเหมาะ มะเขือส้มปลูกคนเดียว นี่ครับ ขี้เหล็กนะครับเนาะ กับผักหนักๆเอาครับ มดแดงมีน้อยนะครับ <laughs> ไม่ต้องแบ่งภรรยากินนะครับนี่ สูตรตำใส่ขิง มันหอมขิงคือ